สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการให้เพลงประกอบซีรีส์นะครับผมซึ่งถูกกลับเอามาทำเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทำให้เรารู้จักโลกของวายนะครับผมในเมืองในประเทศไทยนะถ้าจริงๆเราอาจจะรู้จักวายตั้งแต่ตอนที่อยู่ในญี่ปุ่นแล้วแหละแต่อันนี้คือซีรีส์ไทยเรื่องแรกที่เปิดตลาดซีรีส์วายแล้วก็ทำให้เรารู้จักตลาดนี้ทำให้พี่แฮมรู้จักตลาดนี้ทำให้พี่แฮมรู้จักความเป็นวายทำให้แฮมรู้สึกว่าอ๋อมันมีแบบนี้ด้วยหรอมันมีความแบบว่าเราสามารถที่จะจินตนาการหรือจิ้นผู้ชายสองคนได้ด้วยหรอมันเป็นอะไรที่มันใหม่มากในยุคนั้นนะเรียกว่ายุคนั้นละกัน10 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ Love Sick The Series เป็นซีรีส์ประทับใจมากนะครับไว้กับกัปตันนะครับผมในบทบุญกับโนชอบมากๆจนถึงขนาดไปซื้อนิยายทุกภาคมาอ่านเพื่อจะได้เข้าใจตัวละครเข้าใจถึงที่ตัวละครกำลังเป็นสมัยนั้นก็คือทำอะไรมากมายไม่ได้เนาะตัวละครมากสุดแค่จูบกันก็เยอะแล้วนะครับผมไม่เหมือนสมัยนี้ที่ทำอะไรได้ถูกต่างๆนานาเพียบเลยมันจะมีข้อจำกัดอยู่มันมีความที่ยังไม่ได้เปิดกว้างกับเรื่องนี้การเป็นเกย์ในยุคนั้นมันเหมือนยังต้องปิดบังอยู่มันยังต้องหลบๆซ่อนๆอยู่คนยังไม่เปิดรับคอนเทนต์อะไรแบบนี้มันอยู่ยุคที่คนค่อยๆเปิดรับฉะนั้นคอนเทนต์ในตอนนั้น Love Sick เมื่อเทียบกับแต่ในนิยายแล้วอ่ะมันทำได้ไม่เต็มที่เท่ากับนิยายแต่มันก็ทำได้สมบูรณ์แบบมากๆแล้วในเวอร์ชั่นตอนนั้นในบทของปุนกับโน่ที่รับบทโดยไวท์และกัปตันรวมถึงซีรีส์เรื่องนั้นนะเป็นซีรีส์ที่เปิดตัวนักแสดงให้วงการบันเทิงเยอะมากที่เป็นหน้าใหม่ในวงการบันเทิงตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูอ่ะ ตัวละครที่นักแสดงที่เคยเล่นใน Love Sick The Series เนี่ยตั้งแต่ภาค1ถึงภาค2เนี่ยในตอนนั้นเนี่ย ก็คือถ้านั่งไล่ดูเนี่ยเราว่าครึ่งหนึ่งยังอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็แต่ละคนก็มีเส้นทางเติบโตที่แบบว่าโอ้โหเราคาดไม่ถึงเลยแหละมีแต่ละคนคือแบบไปไกลมากแบบไปอีกหลายๆ way ที่เราคิดไม่ถึงเลยถ้าเรากลับไปนั่งย้อนดูบางคนที่แบบโหคนนี้คือคนนี้เหรออ๋อคนนี้คือคนนี้เหรอโอ้คนนี้อยู่ตรงนี้เหรอคือแบบโหเยอะมากซึ่งไม่ต้องพูดกันละกันนะฮะมันจะเป็นการซ้ำซ้อนกันเพราะว่านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตแต่ตอนนี้ Love Sick นะครับทางทีมผู้จัดที่เขาเคยทำ Love Sick ภาคแรกมาเนี่ยบางส่วนหลายคนก็เติบโตขึ้นมาแล้วนะครับทำผลงานอื่นอีกมากมายและรังสรรค์ผลงานเด่นๆให้กับวงการบันเทิงแล้วก็เซิร์ฟตลาดซีรีส์วายมาหลายปีที่ผ่านมาแล้ว สุดท้ายเขาเลือกที่จะหยิบตัวของ Love Sick เนี่ยกลับมารีเมคใหม่ในเวอร์ชันปี 2024 นี้นะครับผมนั้นเป็นเวอร์ชั่นที่คิดว่าเขาสามารถจะทำให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเทียบเท่ากับตอนนั้นได้เลยตอนนั้นเนี่ยเขาจะหางบหาแหล่งเงินทุนมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้เนาะเพราะสมัยนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีเงื่อนไขเยอะผู้ประกอบการหรือนักลงทุนก็ยังไม่กล้าใส่เงินเข้าไปกับซีรีส์วายเยอะเนื่องจากเขาไม่รู้ว่ามันเอาลงไปแล้วเขาจะได้ผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบไหนแต่ตอนนี้มันหูนักลงทุนเห็นตลาดหมดแล้วแหละรู้จักวายดีกันมากแล้วไม่ว่าจะเป็น Marketing Agency ทุกคนรู้จักหมดละตอนนั้นมันไม่รู้จักเพราะฉะนั้นน่ะการจะหาแหล่งเงินทุนการจะทำภาค2จะทำให้ซีรีส์มันสมบูรณ์แบบมันยากมากๆแต่ตอนนี้มัน ได้มีโอกาสนำซีรีส์ที่เป็นเหมือนกับต้นกำเนิดแล้วกัน เป็นตัวแม่ตัวมารดาของวงการวายไทยนะครับผม กลับมาทำใหม่ในเวอร์ชัน 2024 นี่แหละคือความน่าสนใจของการเอา Love Sick กลับมาทำใหม่ใน Love Sick 2024 เพราะฉะนั้นก็จะมีการ cast เด็กใหม่หมดเลย เพราะเด็กรุ่นเก่าทุกคนโตหมดแล้วนะครับผมไม่มีใครจะรับบทนี้ได้แล้ว กลับมา cast ใหม่หมดแล้วก็ดูซิว่าใครที่เหมาะสม ซึ่งเขาก็ได้นักแสดงออกมาคือชื่อว่าน้อง almond กับ Progress นะครับ almond เนี่ยจะรับบทในบทของตัวของปุนและโน่เนี่ยก็คือรับบทโดย Progress ซึ่ง เขาเห็นหน้าสองคนแล้วตรงตามฉบับในนิยายมากๆ ที่ต้องการเลยนะครับผมรู้สึกว่าโอ้เป็นแบบนี้แหละ คือปุนกับโน่ที่เราคิดไว้ในนิยายอาจจะไม่ได้เหมือน 100% แต่รู้สึกว่ามันมีความเป็นปุนกับโน่ในนิยายซึ่งถอดลงมารวมถึงอายุของน้องๆด้วย มันถูกลดอายุลงไปในช่วงวัยที่คิดว่ามันเหมาะสมกับตัวอายุจริงในนิยายมากขึ้น เพราะฉะนั้นว่าด้วยความที่มันหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปเนาะเราสามารถที่จะลดอายุนักแสดงได้นักแสดงหลายคนตบเท้าเข้าวงการวายมากขึ้นแล้ว เปิดกว้างมากขึ้นแล้ว เราก็จะได้ตัวเลือกในการที่จะเล่นซีรีส์วายหรือนักแสดงต่าง ๆ เนี่ยมากขึ้น รวมถึงความที่สามารถจะหาบท และหาช่วงอายุที่เหมาะสมกับตัวนิยายได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นในที่สุดเขาก็ได้ชุดนักแสดงชุดนี้ออกมาเป็นชุดใหญ่เลยครับผมเพื่อจะมาเล่น Love Sick The Series 2024 แต่นั่นคือตัวของซีรีส์ทีนี้ด้วยความที่ซีรีส์เนี่ยตอนที่นั้นดังมากๆ ก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับซีรีส์นั่นคือเพลงชื่อว่าสั่นแต่งโดยบอยสมภพนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Shake นั่นเอง เป็นเพลงที่พูดเลยว่าตอนนั้นคือดังมาก ดังมากถ้าใครดูซีรีส์วายตอนนั้นหรือใครแบบเข้ามาในวงการวายตอนนั้นน่ะไม่รู้จักเพลงนี้นี่คือเชยมาก แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้เรารู้จักบอยสมภพก่อนที่หลังจากนั้นเนี่ยบอยสมภพก็จะเป็นเหมือนกับ แทบจะเป็นนักแต่งเพลงนักร้องคู่บุญวงการวายไปแล้วนะครับผมที่เพลงต่างๆที่หลังสรรค์ออกมาจากเนี่ยในหลายๆเรื่องก็จะเป็นผลงานของบอยสมภพซึ่งเขาฝากลายเซ็นไว้ในเพลงแรกเพลงนี้แหละที่ทุกคนจะรู้จักเขาจากเพลงนี้นั่นคือเพลงสั่นนั่นเองเพราะเนื้อเพลงมันดีมากนะครับเธอทำให้ฉันรู้แบบว่ารักจริงๆมันคืออะไรคือแบบ ท่อนนี้เปิดมาใครก็ต้องรู้จักแล้วเปิดมานี่คือรู้เลยว่าอะไรใครเรื่องอันไหนและถ้าใครฟังเพลงนี้แล้วรู้เลยนะฮะนั่นหมายถึงว่าคุณมาจากยุคเดียวกันนั่นคือคุณมาจากยุคแรกของวงการวายไทยนั่นเองโอเคอ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วเราจะมาพูดถึงการที่จะ reaction สิ่งที่จะ reaction ในวันนี้นั่นคือ reaction เพลงประกอบ Love Sick The Series 2024 นั่นเองซึ่งเขาก็หยิบเพลงที่เป็นต้นกำเนิดของเขานั่นแหละนั่นคือเพลงสั่นเนี่ยกลับมานะครับผม ทำเป็น MV ใหม่พร้อมๆกับนักแสดงชุดใหม่เพื่อให้เราทุกคนได้รู้จักนักแสดงทุกคนที่เราจะเห็นในซีรีส์เรื่องนี้มากยิ่งขึ้นผ่านเพลงเพลงนี้โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเพลงเพลงนี้กันดีกว่านะครับผมกับ MV เพลงสั่นประกอบ Love Sick The Series 2024 ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง Tier 51 ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเพลงประกอบซีรีส์ครับผม Love Sick 2024 กับเพลงที่ชื่อว่าสั่นไปเลย นี่คือน้อง Progress นะครับ ในฉบับเนี่ยในนิยายใน Love Sick เนี่ย ความเป็นโน่เนี่ยเขาจะเป็นนักแต่งเพลงนักดนตรี เป็นสายร้องเพลง อันนี้น้อง almond นะครับผม ปุน แต่ cast มาเด็กมากจริงๆ14 15 16ราวๆเนี้ย แต่ก็ตามอายุในนิยาย ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกจะค่อนข้างจะมีอายุที่โตหน่อยอาจจะเป็นมหาลัยปีหนึ่งม.6 อะไรอย่างเงี้ย จะมีความโตกว่า gen นี้นิดนึง
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆ
จะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม
จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน
ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไร ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้าง มองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว จนวันที่มีเธอจับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่
ไปดินแดน ที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เธอทำให้ฉันรู้ ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาวจนวันที่มีเธอ จับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดน ที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเธอ เธอทำให้ฉันรู้ ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน
เธอทำให้ฉันรู้ ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย
โอ้เพิ่มแรปเข้ามาด้วย
อยากรู้มันนานแสนนาน ค้นหา คำตอบอย่างไรไม่เคยเจอ ยิ่งค้นหาเท่าไร ยิ่งไกลออกไปเท่านั้น ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม
ประโยคนี้อย่าเล่นกับวอลครับ
ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน
ประโยคคลาสสิกมากของเรื่องนี้
ที่ยังคอยค้นหา ว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
มีความเกริ่นเข้ามานะครับผมตัวละคร มีคนบอกชอบโน่ก่อนปุนจะบอก
เดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น
อ๋อน่ารัก ให้มานั่งบนอัศจรรย์จะร้อง
ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
ภาพนี้เลยอะนึกถึง แล้วก็ไม่ทิ้งตัวละครผู้หญิงด้วยโอเคครับผมถือว่าแคสออกมาได้ตรงเลยเนาะ เรารู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่เราไม่ต้องคุยกันเยอะไม่ต้องทำ pilot ไม่ต้องทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเขาปล่อยเพลงสั่นออกมามันก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นที่เราอยากดูแล้วเพราะเพลงสั่นมันคือเพลงที่เราคุ้นเคยมากๆและเขาก็สามารถที่จะใช้เพลงสั่นเนี่ยเป็นเหมือน channel ในการที่จะส่งผ่านให้คนรู้จักนักแสดงชุดใหม่ให้ง่ายยิ่งขึ้นผ่านบทต่างๆผ่าน การแสดงในมุมต่างๆรวมถึงซีนต่างๆเราเชื่อว่าถ้าใครหลายคนอ่านนิยายมาจริงๆพี่แฮมก็ลืมไปเยอะเหมือนกันนะ แต่เรารู้สึกว่าเราคุ้นๆหลายๆซีนเหมือนกันว่าซีนบางซีนเนี่ยมันคือซีนของคู่นี้ซีนของคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายคนในที่เป็นเด็ก รุ่นใหม่อาจจะยังไม่ได้เคยดูเรื่องนี้แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะเหมือนกับแบบยังพลาดเรื่องนี้ไปนะครับผมถ้าเราพูดไปตอนนี้มันเหมือน spoil เพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่ารอให้เขาได้ดูซีรีส์เวอร์ชันใหม่ดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางคนอาจจะเริ่มต้นรู้จักเข้าวงการวายในช่วงยุคประมาณแบบคริสสิงโตอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงหลังแล้วที่เป็น The Sotus แล้วนะครับผมบางคนอาจจะเข้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกหรือเข้ามาในช่วงนี้แหละเพราะมันจะมีหลายช่วงวัยมากหรือบางคนอาจจะเพิ่งไปแบบเพิ่งจะมาเริ่มดูซีรีส์วายในช่วงที่แบบ generation ใหม่ๆนี่เองเพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่ามันก็จะมีคนที่หลายคนที่ไม่ได้เคยดูเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรหรือเนื้อเรื่องเป็นยังไงมันถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจด้วยตัวเรื่องตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันตื่นตามากสำหรับเรามัน open อะไรหลายอย่างมากแบบรู้สึกว่าโหเราว้าวมากกับบทของมันนะครับผมแต่ถามว่าบทตอนนั้นมีความเป็นมันเบียวเยอะไหมเบียว มีหลายอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่บทที่มันจะอยู่ในยุคนั้นมันทำให้เรามีความสุขจินตนาการก็จริงแต่รู้สึกว่ามออยู่ยุคเนี่ยมันไม่ใช่บทที่ควรจะมาอยู่ในยุคนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าหลายอย่างของบทเนี่ยก็อยากจะให้แบบทางทีมงานน่ะอาจต้องมีการปรับบทนิดนึงเราเชื่อว่าการคงสภาพบทมาเลยจากตัวนิยายที่คุณกวางเขาแต่งไว้เนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นแล้วเราเชื่อว่ามันต้องมีการปรับบทให้เข้ายุคสมัยมากขึ้นหลายๆพล็อตเนาะแต่จากการเห็นเพลงเนี่ยเห็นมีการใส่แรปเข้ามาก็มีการปรับหลายๆอย่างเหมือนกันรวมถึงการที่ใช้เพลงเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ร้องรวมๆกันเนาะแล้วก็จะมีท่อนที่ร้องเดี่ยวร้องอะไรอย่างเงี้ยสลับกันส่วนเรารู้สึกว่าการได้ยินเสียงน้องๆรู้สึกว่าน้องๆทำได้ดีนะในการร้องเพลง รวมถึงการ cast ตัว almond กับตัวของ Progress เข้ามาเนี่ยอายุเขาห่างกันมาสักปี 2 ปี เพราะฉะนั้นน่ะรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับบทของปุณกับโนเพราะปุณในเรื่องจะมีความที่ถึงจะเรียนปีเดียวกันแต่ปุณจะมีความเป็นเหมือนผู้ใหญ่กว่าโนโนจะมีความสุขสนมากกว่าซึ่งก็เข้ากับอายุของน้องพอดีแต่ cast เนี่ยเป็น cast ที่ถ้าเทียบกับ cast แรกตอนที่เราเคยดู Love Sick ครั้งแรกเนี่ย cast นี้ค่อนข้างจะเด็กกว่ามากในรูปร่างของตัวเด็กเองภาพที่เห็นออกมาเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆจะดูตัวเล็กตัวเด็กกันมากนะครับผมฉะนั้นพอมันเด็กมากเนี่ยสิ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นกังวลก็คือว่ามันจะมีความที่เหมือนกับ ด้วยความที่บทบางอย่างมันจะมีความเป็นความโตในเนื้อหางั้นพอเราเห็นเด็กแบบนี้มาแสดงเนี่ยมันจะมีความท้าทายของน้องๆแหละที่น้องๆจะทำให้รู้สึกว่าให้เราเชื่อได้ว่าอ๋อโอเค นอกจากความ fresh ของเด็กๆที่เราจะดึงมันขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นการแสดงที่เรารู้ว่าน้องเขาเข้าใจในบทนั้นและบทที่สำคัญอย่างพูดในเรื่องในบทสำคัญหลายตัวละครด้วยรวมถึงบทของน้องผู้หญิงก็สำคัญซึ่งเราจะเห็นน้องผู้หญิงแล้วที่ออกมานะครับในช่วงท้ายๆ MV งั้นพูดเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่1พอ cast มันเด็กอายุน้อยลงมันก็จะมีหลายๆข้อจำกัดเหมือนกันที่อาจจะทำให้เรื่องนี้ทำไม่ได้รวมถึงอาจจะมีข้อจำกัดเยอะเหมือนกันในการที่ว่ามาทำให้เราอ่ะมันมีภาพติดตามันมีภาพจำของเวอร์ชันแรกมาสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วอาจจะทำให้เห็นรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเวอร์ชันนี้มันดูเด็กเกินไปหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นโจทย์ของทางทีมงานที่ต้องพยายามทำให้ตัวของน้องๆดูแบบสมวัยมากขึ้นหรือให้การแสดงบางอย่างช่วยน้องๆดูสมวัยมากขึ้นพอมันดูเด็กมากๆรู้สึกว่าเด็กมากจนรู้สึกว่าเราดูซีรีส์วายมาหลายเรื่องมากช่วงที่เป็นแบบเด็กมัธยมในช่วงที่ผ่านๆมาเนาะเราว่าอันนี้คือเด็กมัธยมของจริงเลยอ่ะ15 16 17ก่อนหน้านี้จะเจอช่วงแบบเด็กมัธยมที่มาเล่นซีรีส์เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก17 18หรือปี1หรือปี2ที่กลับไปแต่งตัวแบบเด็กมัธยมเนาะเล่นซีรีส์มันเราจะเจอในวัยแบบนั้นซึ่งดูค่อนข้างโตกว่านี้นิดนึงแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันดูเหมือนโหมันดู real เกินมันดูเป็นเด็กช่วงวันนี้จริงๆซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จะมีความแปลกใหม่ในความสดของมันนั่นแหละที่รู้สึกว่ามันไม่เคยเห็นเด็กช่วงวัยนี้มาเล่นซีรีส์วายแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นว่าการลดอายุลงไปเยอะๆมากๆมันก็จะมีความเป็นแบบ ความแปลกใหม่แต่ในอีกแง่หนึ่งก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันตรงที่ว่าพอเด็กอายุเล็กมากๆเนี่ยมันก็จะอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่างที่ทำอะไรได้ไม่มากเท่าที่ควร แต่เชื่อว่าอีกแป๊บนึงเนี่ยเชื่อไหมพอถ่ายซีรีส์เสร็จนะพอลงซีรีส์ไปปุ๊บ on air นู่นนี่นั่นปุ๊บนะซีรีส์จบเนอะเด็กพวกนี้โตแล้ว โตเร็วมากเด็กส่วนนี้โตเร็วมากคุณอายุ15 16เนี่ยเดี๋ยวพอผ่านสัก 3-4 ปีเนี่ยขึ้น18 19เนี่ยรูปร่างเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนเลยโตเลยนะครับผมตอนนี้ตัวหนูทุกคนตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมากนะครับแต่ละคน อ่ะโอเคก็ถือว่าเราจะได้เห็นว่าถ้าใครคุ้นเคยเราจะรู้สึกว่าเขาจะเทียบเคียงกับตัวละครได้ว่าอ๋อคนนี้เล่นเป็นบทนี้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 นะครับผมซึ่งก็จะเห็นแล้วจะมีหลายๆคู่มันจะมีประมาณสัก4 3 4 คู่ในเรื่องนะครับผม Love Sick The Series ก็คิดว่าเขาเอามาหมดทุกคู่เลยนะฮะแต่ละคนก็น่าสนใจในเด็กหน้าตาก็คือ cast มาหน้าตาน่ารักด้วยหน้าตาโอเคด้วยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแต่ถึงให้แต่งเป็นชุดวัยรุ่นหรือโตขึ้นแล้วก็ยังดูเด็กอยู่เนาะน้องๆก็จะมีความแบบหน้าเด็กหน้าเด็กตัวเล็กอะตัวเล็กไม่ใช่ตัวเหล็กตัวเล็กตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือพอเราดูไปรู้สึกว่า เด็กมากนี่เด็กมากๆเด็กจริงๆโอ้ความรู้สึกคือเป็นแบบนั้นรู้สึกว่า เราดูซีรีส์วายมาเยอะอะเราว่าเยอะอะแต่เรารู้สึกว่านี่คือ cast ที่ค่อนข้างจะเด็กเลยเด็กเลยสำหรับเรานะแบบเด็กไปเลย แม้น้องจะอายุมากกว่าที่เราคิดเลยนะบางคนเห็นเมื่อกี้ลองเปิดอายุดูแล้ว16 17 15ขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คือน้องๆแบบมีบุคลิกที่ดูเด็กมากๆแล้วถูกภาพแบบดูหน้าตาเด็กมากๆจริงๆก็ถือว่าเป็นการ cast ที่แบบถึงใจมากตรงกับบทที่ต้องการมากๆเพราะฉะนั้นทีนี้เหลือแค่การดึงศักยภาพน้องๆมาแหละว่าจะดึงความน่ารักมันมีอยู่แล้วด้วยความเป็น fresh fresh เนาะเด็กหน้าแบบเด็กสดใสขนาดนี้แล้วว่าดึงความสามารถทางการแสดงออกมาให้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เด็กจนเกินไปตัวนี้คือนะสิ่งที่เป็นโจทย์มากกว่าว่าน้องๆจะทลายกำแพงตรงนี้ได้หรือเปล่ารวมถึงกำแพงของความคาดหวังของคนด้วยด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่คนคาดหวังเยอะเนาะพอเป็น Love Sick เนี่ยมันแบบมันมีนามสกุลอยู่แล้วอะมันเป็นแบรนด์อยู่แล้วอะมันเหมือนคนเห็นปุ๊บรู้เลยว่าจะต้องแบบนี้ในเรื่องเป็นแบบนี้มันมีมาตรฐานของมันอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีความคาดหวังว่าเฮ้ยเวอร์ชันหนึ่งเขาทำไว้แบบ อาจจะไม่ให้ดีแบบโหขึ้นหิ้งในเรื่องของตัวของภาพอะไรก็ตามแต่ในความทรงจำมันขึ้นหิ้งนะมันอยู่ในใจเราเป็นในความทรงจำเพราะฉะนั้นน่ะ พอมาทำอันนี้เราก็มีความคาดหวังเหมือนกันว่ามันจะกลับมาถูกรีเมคแล้วมันรู้สึกว่าทำให้เราใจฟูมากกว่าเวอร์ชันเดิม อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่แบบโหยิ่งพูดยิ่ง react ยิ่งเหมือนคาดหวัง <laughs> โอเคทีนี้มาพูดถึงแบบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นรู้สึกว่าน้องๆสามารถที่น้องๆเก่งนะแล้วก็มีความสามารถสูงมากๆหลายๆด้านด้วยเราเชื่อว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่ถูกดึงขึ้นมาได้อีกในตัวของน้องๆนะครับผมรู้สึกว่าน้องๆอาจจะแบบมีความเก่งในเรื่องของสายตาเรื่องของอารมณ์มากกว่าที่เราคาดหวังเยอะเลยอะรู้สึกว่าเห็นแล้วโหสายตาน้องเล่นได้ดีนะมันมีรอยยิ้มบางอย่างมีเสน่ห์บางอย่างรู้สึกว่าโอ้น้องเล่นได้ดีเลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันจะมีอีกบางมุมที่เหมือนกับแบบในเรื่องของความแบบดราม่า หรือการใช้สายตาบางอย่างหรือภาษากายบางอย่างรู้สึกว่าน้องๆน่าจะเสริมได้อีกหรือพัฒนาได้อีกก็หวังว่าเราจะได้เห็น Love Sick The Series 2024 ในเวอร์ชันที่แบบสมบูรณ์แบบ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่เราแบบโอ้โหตั้งหวังมากแต่ขอรู้สึกว่ามันทำให้เราได้ใจฟูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกซีรีส์นึงที่รู้สึกว่าถ้ากลับมาเป็นซีรีส์ที่เราไม่อยากพลาดเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้ดู เรารู้สึกว่าก็หวังว่ามันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า อิ่มเอมไม่น้อยไปกว่าเดิมแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับการ reaction นะครับสั่นเพลงนี้นะฮะผมกับประกอบซีรีส์เรื่อง Love Sick The Series เวอร์ชัน2024 นั่นเอง ก็รอซีรีส์นะครับ on air เมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันเนาะถึงตอนนั้นนะว่าตกลงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมา react trailer กัน pilot กันก่อนที่จะได้ดูซีรีส์เต็มๆเนาะหวังว่าจะได้ react ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะตอนที่Love Sick ภาคหนึ่งเรายังเด็กอยู่เรายังไม่มีโอกาสเด็กอยู่ก็ไม่เด็กแล้วแหละโตแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสทำ react ตอนนั้นแต่ในเมื่อตอนนี้มีโอกาสแล้วก็อยากจะกลับมา react ซีรีส์เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ Love Sick The Series 2024 เพลงสั่นครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย